สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนูข้าวผัดมันกุ้งนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูวิธีทำกันเลยนะคะอันนี้แม่อ้อยใส่กระเทียมลงไป นี่แม่อ้อยใส่น้ำมันลงไปนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะข้าวผัดเนี้ย ส่วนตัวมันกุ้งก็แม่อ้อยก็เก็บหัวกุ้งอะค่ะ เวลาทำกับข้าวแล้วก็เก็บสะสมไว้ ทีนี้ก็นำมาต้มแล้วก็กรองเอาแต่น้ำแล้วเราเราก็นำไปเคี่ยวนะคะ นี่นะคะมันกุ้งของเราที่นำไปเคี่ยวแล้วกรองเอาเฉพาะน้ำเขาอะค่ะ จนให้เขาเหนียวนะคะ มันกุ้ง แล้วก็ใช้มาปรุงอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ ทำน้ำพริกทำข้าวผัด อร่อยค่ะ แล้วเวลาที่เราจะผัดข้าวผัดเนี่ยค่ะ เวลาเราหุงข้าว ถ้าใครหุงยังไม่ไม่เก่งนี่ก็คือใช้สัดส่วน ข้าวหอมมะลิ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ข้าวขาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หุงออกมาเขาจะเม็ดสวยพอดีค่ะ ถ้ากับปริมาณเก่งก็ใช้ข้าวหอมหุงเลยค่ะ เสร็จนะคะแม่อ้อยนำกุ้งลงไปรวนก่อนนะคะ ถ้าใคร มือใหม่หัดผัดก็สามารถปรุงข้าว สามารถปรุงรสในในในข้าวที่ก่อนที่เราจะมาผัดนะคะ สามารถปรุงไว้ก่อนก็ได้นะคะ คลุกเคล้าแล้วค่อยนำมาผัดนะคะ นี่นะคะ กุ้งของเราก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บไว้มุมนึงนะคะ เสร็จแล้วก็นำไข่ลงไปเลยค่ะ อ้อยก็ใส่มันกุ้งลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ สองช้อน หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยนำข้าวลงไปผัดเลยค่ะ ทำแบบสไตล์เราเองนะคะ ง่ายๆ ตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ เรามาเริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่ง สองช้อนค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ น้อยจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่ากุ้งมันกุ้งเขามันอยู่แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูนิดนึงนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เราจะไม่ปรุงรสจัดมากนะคะ เพราะว่าเผื่อกินคู่กับพริกน้ำปลานะคะ เสร็จเรียบร้อย นี่เรามาโรยด้วยหอมซอยเลยนะคะ นี่ค่ะเพิ่มสีสันแล้วก็มันจะหอมด้วย โอเคปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ